ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่ดูเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ไลน์เดียวเท่านั้นช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ ท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แบบนี้อยากให้กดติดตามไว้กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดนะครับ และในอนาคตเมื่อผู้ติดตามครบ 100,000 เราก็จะอาจจะมีกิจกรรมดีๆร่วมกันสำหรับผู้ที่กดติดตามไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ โอเค วันนี้เราก็มาดูดวง random กันเช่นเคยนะ กับไพ่ทาโร่ในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนนี้ ข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนนี้จะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับในการดูนะครับ ใช้ไพ่2สำรับร่วมกันนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมใช้ไพ่2สำรับในการดูร่วมกันเสริมพลังงานซึ่งกันและกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดนะครับ ประมาณนี้โอเคมาเริ่มกันเลยนะ โอเคทำใจสบายๆนะครับระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือทำใจสบายๆนะครับ การดูดวงนี้เป็นการเสี่ยงทายรูปแบบหนึ่งนะครับนะเป็นการเสี่ยงทายรูปแบบหนึ่งที่ดูจากประสบการณ์ของผมอ้างอิงจากตำราสากลแล้วก็ดูจากหน้าไพ่เป็นหลักนะครับนะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ประมาณนี้ทำใจสบายๆนะครับ เปิดไพ่กันสดๆ เปิดกันเห็นๆไพ่ออกมาอย่างไรทำนายไปอย่างนั้นนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ The Devil Devil มาเลย ใบนี้เป็นตัวแทนของเป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้ายนะ ในแง่ดีก็คือเสน่ห์ความอิ่มหนำสำราญทางโลกทุกประเภท แต่ถ้าในทางไม่ดีก็คืออาจจะเป็นความลุ่มหลงมัวเมา ทีนี้คุณจะเลือกเดินทางไหนแล้วแต่คุณเดี๋ยวเรามาดูใบขยายกันซิว่า Devil จะชักนำพาคุณไปในทิศทางใดสำหรับเดือนนี้นะครับ ข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนนี้มี Devil มาใบแรก อิ่มหนำสำราญแน่นอน เจ้าเสน่ห์ก็ได้นะ ถ้าคุณควบคุม Devil ในจิตใจได้ คุณจะมีเสน่ห์ล้นเหลือเลยล่ะอิ่มหนำสำราญเลยแหละ อย่าให้ Devil ครอบงำเป็นใช้ได้ แล้วก็ โอ้เก้าไม้เท้า Nine of Wands รู้ละรู้ละ ภาระหนักงานหนักบางทีเหนื่อยกับชีวิต แต่ขอให้เชื่อมั่นเลยว่าการเหนื่อยครั้งนี้จะดี จากประสบการณ์ดูดวงของผมก้าวไม้เท้าออกมาแม้จะเหนื่อย แต่ผลลัพธ์ส่วนใหญ่จะดีนะครับ เหนื่อยแล้วดี ขยันขันแข็งแล้วดีอะไรแบบนี้อย่าท้อถอยนะ เดี๋ยวมาดูใบต่อไปกันสิ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนนี้ โอ้ดีจริงๆถ้างานหนักคุณไม่ต้องกลัวนะคุณมาถูกทางละ1ไม้เท้า Ace of Wands ถ้าคุณงานหนักคุณไม่ต้องกลัวแปลว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่เหมาะสมงานการของคุณกำลังดำเนินมาในทิศทางที่ถูกต้องเหนื่อยแค่ไหนอย่าหวั่นไหวอย่าย่อท้อขอให้ทำให้เต็มที่มีโอกาสเจริญก้าวหน้าพอการงานดีเดี๋ยวการเงินดีตามใครคาดหวังการเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสได้เลื่อนใครทำงานอิสระมีโอกาสขยับขยายนะครับประมาณนี้เลยดีงาม มาดูใบถัดไปกันสิ สามใบแรกก็อุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญกันในทางโลกแล้วจะมีทางธรรมออกมาหรือไม่วันนี้ เราต้องมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมนะชีวิตถึงจะสมบูรณ์แบบ โอ้สองดาบ Two of Swords คุณจะต้องใช้การตัดสินใจบางอย่างจะมีการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นบางท่านอาจต้องเลือกระหว่างงาน2งานไปซ้ายหรือไปขวาดี1หรือ2ดีอะไรแบบนี้ชีวิตคุณจะได้พบกับบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดสินใจเลือกดีพอๆกันแบบที่เรียกว่ารักพี่เสียดายน้องก็ได้เลยนะครับประมาณนี้ไม่ต้องกังวลไม่ว่าคุณจะเลือกไปทางไหนย่อมดีทั้งนั้น ความสองดาบนี่คือเป็นตัวเลือกที่ดีบางทีก็ดีจนน่าหนักใจแต่ว่าขอให้เชื่อมั่นเถอะว่าคุณจะเลือกได้อย่างถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับ ไปกันต่อนะครับ เปิดกันสดๆเปิดกันเห็นทำนายตามหน้าไพ่ถ้าดีก็ว่าดีตรงๆถ้าไม่ดีก็จะมีคำแนะนำให้นะครับว่าจะแก้ไขกันอย่างไรนะ โอ้โหดีแน่นอนหายห่วงละใบนี้มาอุ่นใจละ The Empress ไพ่จักรพรรดินี The Empress ความอุดมสมบูรณ์ทั้งปวงเลยเท่าที่จะนึกออกอะไรก็แล้วแต่คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอิ่มหนำสำราญมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขเป็นอย่างดีใบนี้ในพลังงานรวมคือความอุดมสมบูรณ์พูนสุขแต่ถ้าจะให้แยกชายหญิงนะถ้าคุณผู้หญิงได้ใบนี้นะคุณจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นที่ยกย่องเป็นที่เคารพนับถือในแวดวงสังคมจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีบางคนมีฐานะที่ดีขึ้นโปรไฟล์ดีขึ้นนะครับได้อัปเกรดชีวิตอะไรแบบนี้สุขสบายแน่นอนถ้าคุณผู้ชายมาดูก็จะมีเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะนารีอุปถัมภ์ต้องเข้าใจกันอีกนะครับว่าไม่ใช่การอยู่เฉยๆให้ผู้หญิงเลี้ยงนะหลายคนเข้าใจผิดไม่ใช่นะนารีอุปถัมภ์คือคุณใช้ชีวิตตามปกติทำงานทำการตามปกติแต่คุณมีโอกาสเจอสตรีสุภาพสตรีเพื่อที่มีโปรไฟล์ดีเข้ามาสนับสนุนแบบนี้นะครับพากันไปเจริญก้าวหน้านี่คือนารีอุปถัมภ์ยกตัวอย่างเช่นเจ้านายผู้หญิงลูกค้าผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนผู้หญิงแบบนี้ได้หมดนะครับนี่คือความหมายของนารีอุปถัมภ์นะโอเคอีกอย่างหนึ่งEmpress ออกมานี่ถ้าบางท่านมีครอบครัวมีคู่แล้วนะถ้ามีความพร้อมสามารถมีบุตรมีลูกได้ด้วยนะประมาณนี้ใบนี้มีดวงตั้งครรภ์ด้วยในบางท่านที่มีความพร้อมนะครับ โอเคไปกันต่อแล้วก็ พลังงานดีวันนี้ เริ่มต้นดีก็ควรจะไปได้ดีผมเชื่ออย่างนั้นนะครับจากประสบการณ์นะครับแล้วก็ นั่นไง6ดาบดีแน่นอน Six of Swords คุณไม่ต้องกลัวไพ่ดาบนะครับไพ่ดาบอาจจะเป็นไพ่อุปสรรคแต่6ดาบนี่มีข้อยกเว้นหน่อยนึงก็คือมันเป็นอุปสรรคเรื่องเดียวคือระยะห่างทางไกลบางทีอาจต้องเดินทางบ่อยหรือการอยู่ไกลกันจากครอบครัวไกลจากคนรักอะไรแบบนี้แต่ความดีคุณงามความดีที่ตามมาคือมันจะเป็นข่าวดีจากทางไกลก็ได้หรือว่าคุณจะได้รับโชคดีจากทางไกลมิตรสหายครอบครัวที่อยู่ทางไกลจะนำโชคดีนำข่าวดีมาให้หรือตัวคุณเองมีโอกาสเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลในบางท่านมีโอกาสเดินทางต่างประเทศหรืออย่างน้อยที่สุดเดินทางในประเทศแต่เป็นการเดินทางไกลแน่นอนข้ามจังหวัดข้ามเมืองแน่นอนซึ่งจะนำพาโชคดีมาให้แบบนี้ก็ได้เช่นกัน คุณไม่ต้องกลัว6ดาบเลยใบนี้มาเดินทางชัดเจนมากดวงเดินทางแน่นอนคนที่เดินทางเป็นประจำอยู่แล้วโดดเด่นนะครับยิ่งเดินทางยิ่งโชคดีส่วนท่านที่อยู่บ้านไม่ค่อยได้ไปไหนจะถามว่าแล้วจะมีโชคดีไหมก็สามารถมีโชคดีได้เช่นกันอยู่ที่การปฏิบัติตัวของท่านนะครับถึงท่านจะไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนแต่ถ้ามีการติดต่อสื่อสารกับผู้คนเป็นประจำก็มีโอกาสได้รับโชคดีเช่นกันนะโอเคไปกันต่อนะครับ โอ้โห10ถ้วยยินดีล่วงหน้า Ten of Cups ไพ่ใบนี้ผมชอบมากอีกใบหนึ่งเป็นไพ่ถ้วยที่บ่งบอกถึงความครอบครัวสุขสันต์ความอุดมสมบูรณ์เต็มบริบูรณ์10ถ้วยมีทุกอย่างแทบจะทุกอย่างเพียบพร้อมกองอยู่ตรงหน้าทรัพย์สินอาหารการกินแก้วแหวนเงินทองบ้านรถอุดมสมบูรณ์อยากได้อะไรจะได้ตามกำลังตามวาสนาแต่เน้นย้ำที่ครอบครัวสุขสันต์ตามภาพเลยนะครับพ่อแม่ลูกแบบนี้ชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นความหมายแรกถ้าคุณยังไม่มีครอบครัวเป็นของตัวเองก็คือครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขดีส่วนคุณที่มีครอบครัวเป็นของตัวเองก็แปลว่าครอบครัวของคุณสามีภรรยาคุณลูกๆคุณจะมีความสุขเช่นกันและถ้าคนโสดยังไม่มีใครนะคุณมีโอกาสได้คู่ มีโอกาสที่จะครองรักครองเรือนกับใครสักคนหนึ่งที่คุณเล็งๆไว้เขาก็มีใจให้คุณประมาณนี้จะไปจีบใครมีโอกาสจีบติดไปชอบใครมีโอกาสที่เขาจะชอบคุณเช่นกันหรือบางท่านไม่ต้องทำอะไรใช้ชีวิตปกติจะมีคนเข้ามาหาคุณเองอยู่เฉยๆเขาก็รักรับไว้เลยนะ ดีก็ว่าดีตามหน้าไพ่นะครับช่องเราไม่มีอวยกันทำนายตรงๆเลยนะครับดีก็ว่าดีเห็นๆเลยนะเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆไม่มีเตรียมไม่มีการเตรียมไพ่ไว้ก่อนผมเห็นหน้าไพ่พร้อมคุณนี่แหละนะครับไปกันต่อนะ โอ้ The Death คุณไม่ต้องกลัว Death ใบนี้มาผมมองว่าเป็นในแง่ดีเพราะไพ่แวดล้อมดีนะ Death ใบเดียวอาจจะดูน่ากลัวแต่ในบริบทที่ดีไพ่แวดล้อมดี Death มันคือการเปลี่ยนแปลงให้มอง Death เป็นความเปลี่ยนแปลงนะการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะมาถึงในเดือนนี้ไม่ว่าคุณคิดหวังการใดไว้ดังกล่าวไปแล้วตอนแรกอย่าลืมว่ามี2ดาบนะ 2 ดาบมามีเดทมา อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ มากกว่า 2 ทางขึ้นไปให้คุณต้องตัดสินใจ แล้วก็โดดเด่นหนึ่งไม้เท้าเรื่องการงานโดดเด่นมาก แต่ที่แน่ๆขอให้เชื่อมั่นใน Empress ว่าการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ก็แล้วแต่จะนำพาคุณไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับ จะช้าจะเร็วจะมากจะน้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านแต่การเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไพ่เดทการันตีนะการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี เนื่องจากไพ่แวดล้อมดี ถ้ายกสมมตินะยกตัวอย่างให้ฟังถ้าไพ่แวดล้อมไม่ดีคำทำนายจะออกไปเป็นอีกทางหนึ่งแต่อันนี้ไพ่แวดล้อมดีเราก็ต้องทำนายดีว่าคุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่ดีอย่างแน่นอน สบายใจได้เลยนะครับ มาดูกันต่อนะ มาลุ้นไปด้วยกัน ลุ้นไปด้วยกัน ใบต่อไปคืออะไรมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้โห3เหรียญ Three of Pentacles การเงินการงานกิจการก้าวหน้าพบปะผู้คนดีมีโอกาสได้มิตรใหม่มีโอกาสพบปะสังสรรค์กิจกรรมกิจการใดๆ plan ใดๆคิดไว้มีโอกาสได้เริ่มลงมือทำนะครับถ้าคุณกำลังคิดจะร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครสามารถเริ่มต้นได้นะ เริ่มต้นในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะยังไม่ได้ก่อรูปก่อร่างอะไรมากมายอาจจะเป็น plan ในกระดาษหรือ plan ในความคิด มาร่วมประชุมกันคุยกันปรึกษาหารือกันว่าจะเอายังไงต่อไปเรียกว่าอยู่ในขั้นวางแผนก็ได้ถ้าคนที่คิดจะมีกิจการส่วนตัวหรือทำงานส่วนตัวส่วนคนที่ทำงานประจำก็แปลว่างานของคุณจะยังไปได้ดีตามปกติไม่มีปัญหาใดๆอาจจะมีการประชุมพบปะบ่อยขึ้น meeting บ่อยขึ้นแบบนี้เป็นไปได้ที่แน่ๆมีโอกาสรู้จักผู้คนใหม่ๆแบบนี้โดดเด่นซึ่งจะนำพาโชคดีมาให้คุณเช่นกันนะครับโอเคไปกันต่อนะ มาลุ้นไปด้วยกัน พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมาลุ้นไปด้วยกันนะครับใบต่อไปจะเป็นอะไรจะเป็นอะไรจะเป็นอะไร โอ้10 ดาบ Ten of Swords ไม่ต้องกลัวนะครับ10 ดาบใบเดียวน่ากลัวแต่บริบทดีแบบนี้ผมมองว่าใบนี้เขามาเตือนว่าอย่าลืมก้าวไม้เท้าตอนแรกคุณมีงานหนักภาระหนักคุณกำลังมีไฟในการทำงานมีความก้าวหน้ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี10 ดาบมาเตือนว่าระวังป่วยนะครับระวังป่วยระวังสุขภาพแบบนี้อย่าหักโหมเกินไปพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่เหมาะสมแบบนี้บางท่านบางคนทำงานสนุกทำงานโต้รุ่งไม่หลับไม่นอนระวังป่วยนะครับ10 ดาบคือระวังป่วยรักษาสุขภาพให้ดีเป็นใช้ได้คุณไม่ต้องกลัว10 ดาบดูแล้วไม่มีเรื่องร้ายแรงใดๆขอให้ระวังสุขภาพระวังป่วยย้ำว่าระวังป่วยถ้าคุณดูแลสุขภาพดีก็ไม่มีปัญหานะครับโอเคไปกันต่อนะครับ ภัยแวดล้อมดีๆแบบนี้ความเจริญก้าวหน้ามาเห็นข่าวดีของคุณในเดือนนี้การงานเด่นมากความสัมพันธ์ยังไม่ปรากฏชัดนักยกเว้น10ถ้วย10ถ้วยบ่งบอกเรื่องครอบครัวแต่คุณจะมีคู่มีใครเข้ามาไหมถ้าคุณคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำไพ่ทาโร่รู้ใจเราจริงๆ ผมเพิ่งพูดไปว่าเรื่องความสัมพันธ์ไม่เด่น แล้วเด็กถือถ้วยก็ออกมา Page of Cups คุณมีโอกาสได้มิตรใหม่เพื่อนใหม่อายุน้อยคบเด็ก ได้คบเด็กได้แฟนเด็กหรือกินเด็กในบางท่านไม่ธรรมดา แล้วแต่สะดวกแล้วแต่สถานะของคุณเลยนะ ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วก็ขอให้วางตัวดีๆ ดูแลครอบครัวดีๆ อย่าหวั่นไหวกับคนที่เข้ามานะ วางตัวดีๆ คบหาทุกคนเป็นเพื่อนแล้วจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณคนโสดเต็มที่กับชีวิต คบหาใครก็ได้ดูใจกับใครก็ได้นะครับ ประมาณนี้คนโสดใช้ชีวิตให้เต็มที่ศึกษาดูใจทุกคนที่เข้ามาอย่างรอบคอบ แล้วคุณจะเจอคนที่ดี มีโอกาสเจอคู่บุญคู่บารมีเข้ามาได้ประมาณนี้แถมให้อีกนิดนึง ถ้าคุณมีคู่แล้วหรืออยากอยู่โสดไม่อยากยุ่งใคร ใบนี้ตีความว่าคุณจะได้บริวารที่ดีก็ได้เช่นกัน นะโอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ใบต่อไปจะเป็นอะไร ใบต่อไปจะเป็นอะไรมาดูกัน เปิดสดๆ เปิดเห็นๆ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ ถ้าคุณอยากอยู่โสดๆ คุณจะได้โสดอย่างมีความสุข The Fool ออกมาทันที ความสุขความสบายความลันลาชีวิตอิสระจิตอิสระ คุณที่ต้องการความอิสระในชีวิตคุณจะได้ดังหวังมากน้อยแล้วแต่วาสนา ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าติดกับดักชีวิตชีวิตไม่ไปถึงไหนทำอะไรก็ไม่ได้อึดอัดหันซ้ายไม่ได้หันขวาไม่ได้ติดขัดไปหมด เดือนนี้เป็นต้นไปคุณจะหายใจคล่องขึ้นชีวิตจะเป็นอิสระมากขึ้น อย่างน้อยที่สุดถึงภาระจะยังอยู่นะครับ แต่จิตวิญญาณคุณจะโปร่งสบายขึ้น จิตวิญญาณโปร่งสบายคือจิตอิสระ หมายความว่าต่อให้มีภาระทางโลกมากแค่ไหน แต่ในทางธรรมหรือในทางจิตใจของคุณตามความเชื่อ คุณจะโปร่งเบาในจิตใจมากขึ้น คุณจะมีความรำคาญสิ่งต่างๆ รอบตัวน้อยลง ไม่ค่อยโกรธใครนะ ยิ้มง่ายอารมณ์ดีกว่าแต่ก่อน ลองสังเกตตัวเองได้เลยในเดือนนี้ บางทีมันเกิดขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล มันเรียกว่าเป็นช่วงที่จิตวิญญาณโปร่งเบาสบาย โดยอัตโนมัติเป็นเพราะผลบุญที่คุณทำไว้หรือเหตุใดก็แล้วแต่ขอให้รับไว้นะครับ ใบนี้ออกมาจิตอิสระแน่นอน นะ คนโสดโสดยังมีความสุข มีโอกาสได้เพื่อนที่ดีมิตรที่ดี อยากมีแฟนก็มีได้ ถ้าคุณอยากมี ส่วนคนที่มีคู่แล้วในความเป็น The Fool นี่ก็คือมีชีวิตที่มีความสุขดีตามอัตภาพเช่นกันนะครับ ไม่เกี่ยงสถานะนะครับ แล้วก็ โอ้โหไม่เกี่ยงสถานะ Wheel of Fortune โชคดีมาแล้วกงล้อโชคชะตาใบนี้ใบเดียวเป็นได้ทั้งโชคดีโชคไม่ดี วงล้อจะหมุนไปเรื่อยๆ ดีบ้างร้ายบ้างสลับกันไป แต่ในบริบทที่ดีไพ่แวดล้อมดีขนาดนี้ทำนายดีว่านี่คือช่วงดวงดีของคุณ Wheel of Fortune นี้เป็นช่วงดวงดี คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในเดือนนี้เป็นต้นไป อย่างน้อยที่สุดนะ ถ้าสิ่งดีๆยังไม่ได้เข้ามามากมายจนเห็นได้ชัดอย่างน้อยที่สุดคือปัญหาจะคลี่คลายนะสิ่งที่คุณไม่พึงประสงค์มันจะวนเวียนพ้นผ่านจากคุณไปแล้วสิ่งดีๆจะวนเข้ามาแทนที่ปัญหาจะคลี่คลายอะไรที่ไม่พึงประสงค์จะห่างหายจากคุณไปโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรโชคดีจะเข้ามาหาคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเช่นกัน ไม่ต้องทำอะไรหมายความว่าไม่ต้องดิ้นรนนะครับอย่าเข้าใจผิดนะไม่ได้หมายความว่าให้นั่งนั่งนอนนอนเฉยๆนะไม่ใช่นะหมายถึงให้ใช้ชีวิตปกติแต่ไม่ต้องดิ้นรนเกินกว่าเหตุจะโชคดีเข้ามาเองโดยลำดับแบบนี้นะโอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ใบต่อไปจะเป็นอะไรมาดูกันนะครับใบต่อไปจะได้ไพ่อะไรมาดูกันนะครับเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆ โอ้เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands แน่นอนเมื่อชีวิตดีขึ้นภาระหน้าที่มากขึ้นความรับผิดชอบย่อมสูงขึ้นตาม คนเราไม่อาจได้อะไรมาโดยง่ายแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องฝ่าฟันทุกอย่างนะครับ ใบนี้มาบ่งบอกว่าเมื่อคุณมีชีวิตที่ก้าวหน้ามากขึ้นการงานก้าวหน้ามากขึ้นความรับผิดชอบก็มากขึ้นตามไปด้วยนะความรับผิดชอบที่มากตามขึ้นไปด้วยแปลว่าคุณอาจจะได้คุมคนที่มากขึ้นมีลูกน้องมากขึ้น รับภาระที่สำคัญรับโปรเจกต์สำคัญมาถือไว้ในมือหรือต้องไปทำงานบางอย่างที่ผิดพลาดไม่ได้อะไรแบบนี้ขอให้รัดกุมรอบคอบอยู่สม่ำเสมอนะครับอย่างมีสตินะทำอะไรให้มีสติแล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จแน่นอนงานสำคัญย่อมมาพร้อมความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่นะครับขอให้ภูมิใจในตัวเองนะความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่แปลว่าผู้คนไว้วางใจคุณว่าคุณทำได้เขาเชื่อมือคุณนะประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ใบต่อไปจะเป็นอะไรใบต่อไปจะเป็นอะไรขอไพ่บอกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหราชินีถ้วย Queen of Cups ยินดีด้วยใบนี้มาเป็นตัวแทนของความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ความสุขความอ่อนโยนนะครับความหมายที่1ตัวคุณเองจะเติบโตขึ้น มีคนนับหน้าถือตาเรียกว่าเป็นที่ยอมรับมากขึ้นจากความเก่งกาจของคุณดังกล่าวไปแล้วหน้าที่ที่เติบโตชีวิตการงานที่เติบโตภาระที่มากขึ้นความรับผิดชอบสูงขึ้นจะทำให้คุณได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีบวกกับการที่ตัวคุณเองเป็นคนใจดีอยู่แล้วทำให้ผู้คนยิ่งรักคุณมากขึ้นไปอีกคนส่วนใหญ่จะรักคุณชอบคุณนะครับนะเราไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้แต่คนส่วนใหญ่นิยมชมชอบคุณนะนี่ความหมายที่1ส่วนความหมายที่2แปลว่าคุณมีโอกาสเจอมิตรที่ดีเจอกัลยาณมิตรนิสัยดีใจดีน่ารักสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานเข้ามาไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงเขาจะเป็นหญิงหรือชายได้หมดนี่คือพลังงานรวมใบนี้คือการเจอคนน่ารักตัวคุณเองก็น่ารักเจอคนน่ารักคนน่ารักมาเจอกันคบหากันได้ตามอัธยาศัยเลยจะเป็นเพื่อนกันจะเป็นพี่เป็นน้องกันหรือจะคบหาแบบคู่ครองก็ได้เช่นกันไม่ธรรมดา และความเป็นคนธาตุน้ำก็เด่นนะครับราศีมีนกรกฎพิจิกดูราศีดูธาตุเป็นแนวทางนะไม่ต้องไปล็อกสเปคนะครับอันนี้แนะนำไว้เฉยๆนะครับคุณหรือเขาหรือใครก็แล้วแต่สามารถเป็นธาตุราศีอะไรก็ได้ดูได้หมดเพราะนี่คือพลังงานรวมดวงรวมเป็นการเสี่ยงทายในภาพรวมนะครับนะประมาณนี้เพียงแต่ว่าตอนนี้มีราศีธาตุน้ำเด่นออกมานะครับนะมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ โอ้10ไม้เท้า Ten of Wands ภาระหนักแล้วก็ตัวแทนของธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มาราศีธาตุไฟก็เริ่มเด่นชัดขึ้นมาบวกกับภาระหนักซึ่งสอดคล้องกับไพ่ที่เปิดไปแล้วดังกล่าวว่าคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าในการงานนะการงานพัฒนาขึ้นก้าวหน้าขึ้นแน่นอนว่าการพัฒนาการงานขึ้นย่อมมาพร้อมความรับผิดชอบสูงขึ้นดังกล่าวและบางทีคุณอาจจะรู้สึกท้อใจในบางคราวว่าบางทีฉันมาทำอะไรที่นี่ทำไมต้องทำงานหนักขนาดนี้ขอให้คุณอย่าท้อใจขอให้ภูมิใจว่าคุณมีความสามารถคุณจึงได้รับความไว้วางใจย้ำเลยเพราะคุณมีความสามารถคุณถึงได้รับความไว้วางใจไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดก็แล้วแต่ถ้าคุณทำงานประจำแล้วงานหนักแปลว่าเจ้านายไว้วางใจคุณหัวหน้าไว้วางใจคุณถ้าคุณทำงานอิสระค้าขายแปลว่าลูกค้าไว้ใจคุณเช่นกันนะครับงานหนักแปลว่าคนเขาไว้ใจคุณเชื่อฝีมือคุณดีแล้วแหละที่งานหนักแปลว่ายังมีงานทำอยู่นะประมาณนี้นะครับโอเคไปกันต่อนะครับอีกสักใบหนึ่งก่อนจะต่อสำรับที่2นะครับขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห The Hermit สอดคล้องกับที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้คุณไม่ต้องกลัวภาระหนักที่จะเข้ามาคุณไม่ต้องกลัวชีวิตที่จะเปลี่ยนไปนะครับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีบางทีมันมีภาระมากขึ้นมีความเหนื่อยมากขึ้นแต่ผลตอบแทนหอมหวานแน่นอนและที่สำคัญคุณจะมีความสงบในใจมากขึ้นตามมาไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็แล้วแต่เดือนนี้เป็นต้นไปคุณจะรู้สึกมีความสุขสงบในใจมากขึ้นคุณจะมีทั้งความสุขสนุกสนานเบิกบานใจในแบบ The Fool และมีความสงบในใจแบบ The Hermit ไปพร้อมๆกันนะครับเรียกว่าถึงเวลาสนุกก็ได้สนุกถึงเวลาสงบก็ได้สงบเรียกว่าเป็นชีวิตที่ค่อนข้างลงตัว balance ดีเลยรับไว้นะโอเคเดี๋ยวไปต่อสำรับที่2กันนะครับให้ไพ่สำรับที่2ออกมาดู double check พลังงานดูกันซิว่าไพ่สำรับที่2อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับมาขยายความเพิ่มความแม่นยำกันต่อนะครับขอไพ่สำรับที่2ออกมาอย่างแม่นยำนะครับขยายความให้หน่อยสิ โอ้โห9เหรียญรวยไม่รวยเดือนนี้จะไปรวยเดือนไหน9เหรียญทำนายกันตรงๆตามหน้าไพ่ไม่ได้อวยนะคำว่ารวยนี่แต่ละคนก็ไม่เท่ากันบางท่านมี1,000ก็รวยแล้วมี10,000ก็รวยแล้วบางท่านอยากได้100,000บางท่านอยากได้ล้านอยากได้10 ล้านว่ากันไปเอาเป็นว่าคำว่ารวยในที่นี้ขอตีความกลมๆไว้ว่ามีกินมีใช้ไม่เดือดร้อน 9เหรียญมีกินมีใช้ไม่เดือดร้อน ส่วนคุณอยากได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องขยันทำเองนะครับ ดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วเงินจะหล่นใส่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นมันก็นะฝันกลางวันไปนิดนึงขออนุญาตแนะนำตามตรงไม่ได้ว่านะ แต่ถ้าดวงดีแปลว่าทางเปิดทางสะดวกทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จโดยง่ายแบบนี้ ดวงดีแล้วทางสะดวกแล้วอยากทำอะไรดีๆทำเลยนี่คือการดูดวงแบบสร้างสรรค์นะครับ ดวงดีต้องไม่นั่งเฉยๆนะไม่อยู่เฉยๆนะนั่งนั่งนอนๆไม่เกิดประโยชน์นะครับ ย้ำนะ ดวงดีแล้วรีบไปทำสิ่งดีๆ แล้วคุณจะได้ผลดี 9 เหรียญมีกินมีใช้แน่นอนนะครับ โอเค ไปกันต่อ แล้วก็ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห The Devil Double Check วันนี้พลังงาน double เกิดขึ้นแล้ว โอ้โห วันนี้ได้ Devil 2ใบ คุณไม่ต้องกลัว Devil ผมบอกแล้ว Devil เป็นไพ่มิดีมิร้าย ในแง่ดีคือมหาเสน่ห์ อิ่มหนำสำราญทางโลก แต่ในแง่ไม่ดีก็คือระวังมันจะครอบงำคุณทำให้คุณลุ่มหลงมัวเมาคุณเลือกได้นะครับ ถ้าคุณควบคุม Devil ได้ใช้เสน่ห์ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ไม่โลภย้ำว่าไม่โลภมีกินมีใช้ตามอัตภาพไม่โลภคุณจะอิ่มหนำสำราญทางโลกมากๆเลย อาหารการกินความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่เสน่ห์เมตตามหานิยมครบเครื่อง เอาเป็นว่าใช้ Devil ในทางที่ถูกควบคุมมันให้ได้ แล้วคุณจะอิ่มหนำสำราญ อย่าเผลอให้ Devil ควบคุมคุณ ถ้า Devil ควบคุมคุณเมื่อไหร่ คุณจะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมา อันนั้นก็จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ ใช้ในทางที่ถูกที่ควรแล้วคุณจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมมีกินมีใช้เหลือเฟือประมาณนี้ วันนี้ Devil 2ใบ Double Devil รับไว้เลยนะครับ ดีผมถือว่าดี เป็นเรื่องความอิ่มหนำสำราญทางโลก ทางธรรมก็มีนี่ไง The Hermit คุณก็มีความสงบสุขทางธรรมทางใจด้วย คุณเป็นคนที่มีคุณธรรมใช้ได้เลย คุณไม่ต้องกังวลนะครับ ผมเชื่อมั่นว่า Devil ทำอะไรคุณไม่ได้ในเชิงลบนะ เขาจะให้คุณในเชิงบวกมากกว่า อิ่มหนำสำราญทางโลก สบาย อยากได้อะไรได้หมดแหละ ตามวาสนานะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ โอเค ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนนี้ โอ้โห ราชาถ้วย เอ้ย King of Cups ได้คู่นะ เดี๋ยววันนี้มีราชินีถ้วยออกไปตอนแรก ถูกต้องเลย ไพ่คู่ออกมาแล้ว ตอนแรกได้ราชินีถ้วยมีโอกาสเจอมิตรดีคนดีเจอคนน่ารักที่ผมกล่าวไปตอนต้นว่าคนน่ารักมีโอกาสเจอคนน่ารักด้วยกัน คนน่ารักมาเจอกัน เจอกันแล้วนี่ออกมาเห็นเห็นเลยเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นเห็นไม่มีเตรียมไม่มีอวย ราชาถ้วยเจอราชินีถ้วยคู่กันแล้วนะครับ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน วันนี้ได้ไพ่คู่ออกมาแล้วไม่ได้ออกง่าย ๆ ไม่ได้ออกบ่อยๆ ข่าวดีของคุณในเดือนนี้นอกจากเรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัวแล้วคุณมีโอกาสได้คู่ ใครอยากมีแฟนใครอยากมีคู่จะสมหวัง แต่ถ้าใครไม่ได้อยากมีแฟนไม่ได้อยากมีคู่แปลว่าคุณจะได้เพื่อนที่ดีได้มิตรที่ดีรับไว้เลยนะไพ่คู่ไม่ได้ออกบ่อยๆนะครับโอเคไปกันต่อนะครับ โอ้ perfect ค่อนข้างดีเลยแหละ ถือว่าดีเลย การงานการเงินความสัมพันธ์ดี เรียกว่าดีแบบสมดุลสมดุล balance นะครับ เรียกว่าสิ่งดีๆ จะเข้ามาอย่างพอเหมาะพอเจาะกับเวลานะครับ คุณใช้ชีวิตไปตามปกติได้เลย สิ่งดีๆจะเข้ามาเอง แล้วก็ โห แทบไม่ต้องเปิดเพิ่มละ 6 ไม้เท้า Six of Wands ไพ่แห่งชัยชนะ Victory ออกมาแล้วนะครับ วันนี้ใบนี้ไม่ว่าจะทำนายเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นความยินดีความสำเร็จความชัยชนะทั้งปวงจะเข้ามาหาคุณ ขอเพียงคุณมุ่งมั่นตั้งใจทำคุณงามความดี รักษาคุณงามความดี รักษาคุณภาพชีวิตเอาไว้ให้ดีนะครับ ประมาณนี้คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างงดงามอย่างง่ายดายสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเอง ความสุขความเจริญความสำเร็จทั้งปวงกำลังหลั่งไหลทยอยเข้ามาหาคุณนี่คือข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนนี้รับไว้นะครับ โอเค คลิปยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวจะมีใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดอีก1ใบตามธรรมเนียมของเรามาแถมให้นะ ก่อนจบคลิปจะมี1ใบออกมาสรุปให้ว่าวันนี้วันพรุ่งนี้ของคุณวันถัดๆไปของคุณ จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร จะมีสิ่งใดเข้ามาเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร ควรดำเนินชีวิตไปในทิศทางใดขอให้ไพ่ใบส่งท้ายบอกอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห สองถ้วยเห็นเห็นนะ เปิดกันเห็นเห็นไม่มีเตรียมไม่มีอวยสองถ้วยออกมาขนาดนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะ Two of Cups ไพ่เนื้อคู่ไพ่กัลยาณมิตร ให้น้ำหนักไปทางเนื้อคู่อะ วันนี้เราพูดไปตอนแรกว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยเด่นนักการงานเด่นการเงินเด่นความสัมพันธ์ดีพอประมาณ แต่ส่งท้ายด้วยไพ่สองถ้วย เอาไปเอามาคุณจะได้คู่นะ คนโสดมีโอกาสได้คู่ คนมีคู่มีโอกาสลงหลักปักฐาน คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วระวังมีคนใหม่ๆเข้ามาจีบอย่าหวั่นไหวนะครับ ใครมีคู่แล้วมีคนเข้ามาจีบอย่าหวั่นไหวรักคู่ของคุณมากๆ คบหาคนอื่นเป็นเพื่อนพอ แต่ถ้าคนโสดมีลุ้นได้คู่ได้แฟนอะลงเอยประมาณนี้นี่แหละข่าวดีข่าวดีสุดๆของคุณในเดือนนี้อาจจะเป็นที่ใบนี้ก็ได้การได้คู่ได้แฟน ผมถึงย้ำเสมอว่าอยากให้คุณดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบไม่กดข้าม เพราะไพ่ดีๆออกมาได้ทุกเมื่อ ต้นคลิปกลางคลิปแม้แต่ท้ายคลิปแบบนี้รับไว้เลยนะครับ โอเคครับ โชคดีนะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ